รู้หมือไร่ นกเค้าอินทรียูเรเซีย คือนกเค้ากลางคืนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก บางตัวปีกกว้างถึง สอง เมตร มีดวงตาสีส้มเรืองแสง และเสียงร้องที่สะท้อนก้องไปไกลหลายกิโล ขนหูยาวชี้ขึ้นเหมือนเขา ดวงตาคมกริบจับการเคลื่อนไหวได้แม้ในความมืด กรงเล็บแข็งแรงบินได้เงียบกริบ ไม่มีเสียงให้เหยื่อได้ทันตั้งตัว มันอยู่ในป่าหน้าผาและเขาสูง ออกหากินกลางคืน ล่าเหยื่ออย่างหนูกระต่ายหรือแม้แต่นกตัวอื่น อาศัยการฟังและการซุ่มเงียบเป็นอาวุธหลัก แทบไม่มี ยกเว้นตอนยังเป็นลูกนก ที่อาจตกเป็นเป้าให้สัตว์ล่าเหยื่อบางชนิด แต่น่าเสียดาย ภัยที่ใหญ่ที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงของป่าและถิ่นอาศัย มันจับคู่เดียวตลอดชีวิต วางไข่เพียงปีละครั้ง แม่เฝ้าไข่ พ่อออกหากิน เมื่อลูกนกโตจึงออกบินไปสร้างชีวิตใหม่ของตน นกเค้าอินทรียูเรเซีย มีบทบาทสำคัญในการควบคุมประชากรสัตว์เล็กในธรรมชาติ เป็นนักล่าที่สง่างาม และเป็นเงาเงียบในยามค่ำคืน ฉันยังมีเรื่องราวของสัตว์โลก อีกมากมายเลยนะติดตามฉันไว้สิ ไม่ผิดหวังแน่นอน